โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นมึงก็ดิ้นไปก่อนและนี่คือปากซอย
เอาละครับ วันนี้นะครับเราจะมาสรุปขมวดปมนะครับสำหรับประเด็นที่
ไม่มี
จะ เราคาดหมายว่ามันจะออกข้อสอบสำหรับรายวิชากฎหมายอาญาภาคทั่วไปกันนะครับทีนี้ครับ เราไล่เรียงมาตรา เท่าที่เราจำมาเท่าที่เราเรียนมาตามประมวลกฎหมายอาญา นะครับตามประมวลกฎหมายอาญานั้นเราจะเห็นว่า ประมวลกฎหมายอาญาในส่วนของขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายนะครับในส่วนของขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายนั้นเราจะเห็นว่า ประมวลกฎหมายอาญาที่ ข้อสอบมักนิยมออกเป็นข้อสอบตั้งเป็นคำถามในประเด็นต่างๆอยู่บ่อยมากนะครับ ไม่ใช่ว่า คนออกข้อสอบเขาชอบในมาตรานี้นะครับในประเด็นที่เขานำไปออกข้อสอบก็หมายความว่าในทางปฏิบัตินั้น นะครับเรื่องราวดังกล่าวนั้นที่จะสร้างปัญหาให้กับ กระบวนการทางอาญาได้ นะครับจึงมีการหยิบและยกขึ้นมาเพื่อจะตั้งเป็นประเด็นคำถามนะครับทีนี้ครับเรามาดูครับ ประเด็นในส่วนของขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายนั้นเราจะเห็นว่า มาตราหลักๆบทบัญญัติหลักๆที่จะออกข้อสอบเนี่ยมันมีตั้งแต่มาตรา 4 มาตรา 5 มาตรา 6 มาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 และก็มาตรา 10 กับมาตรา 11 ครับ ในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มมาตราเรื่องขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายอาญานั้นถ้าหากว่าเราจะแบ่งออกเป็นกลุ่ม เพื่อง่ายต่อการทำความเข้าใจ นะครับในแต่ละส่วนว่าตัวบทกฎหมายนั้นเขาวางรูปแบบไว้อย่างไรนะครับทีนี้เราลองมาแบ่งกันดูนะครับ คือในส่วนของการจัดแบ่งเรียงกลุ่ม บทบัญญัติตามประมวลกฎหมายอาญาในส่วนของขอบเขตการบังคับใช้กฎหมายนะครับ กลุ่มที่1เนี่ยเราจะแบ่งเป็นกลุ่มการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักร กลุ่มที่2เป็นการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรไทยนะครับทีนี้ เมื่อเราแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มแรกการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยกลุ่มที่2การกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรไทยนะครับเรามาดูกลุ่มที่1ครับ การกระทำแบบไหนที่ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยเมื่อเราแบ่งกลุ่มการกระทำความผิดออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่1การกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยกลุ่มที่2การกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรไทยนะครับ สำหรับกลุ่มที่1การกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยนั้น กรณีที่ 1 ก็คือการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยจริงๆตามความหมายของมาตรา 4 อีกกลุ่มหนึ่งก็คือความผิดไม่ได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย แต่ประมวลกฎหมายอาญาบัญญัติให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย อย่างเช่นมาตราที่ 4 วรรคที่ 2 มาตรา 5 และก็มาตรา 6 นะครับ กลุ่มมาตราเหล่านี้ ความผิดไม่ได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยแต่ประมวลกฎหมายอาญาให้ถือว่า ความผิดนั้นได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยนะครับ4 วรรค 2 มาตรา 5 มาตรา 6 กลุ่มนี้นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือความผิดที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรไทยมีมาตราอะไรบ้างก็มีตั้งแต่มาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 นะครับ และก็ในส่วนของ การลงโทษก็ต้องไปดูความในมาตรา 10 สำหรับในส่วนของ การกระทำความผิดที่กฎหมายให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยนั้น กระบวนการลงโทษเขาเราก็ต้องใช้บทบัญญัติของมาตรา 11 ครับ ในกรณีดังกล่าวเนี่ยเรามาดูกรณีที่ 1 ครับ อะไรคือการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย ความผิดเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยต้องรับโทษในราชอาณาจักรไทยต้องรับโทษตามกฎหมายไทย อันนี้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ 4 ครับนะครับอาจจะมีคำถามว่าคำว่าในราชอาณาจักรหมายความว่าอะไร คำว่าในราชอาณาจักรตามความหมายของมาตรา 4 วรรคที่ 1เนี่ยมันหมายถึง พื้นดินพื้นน้ำนะครับแล้วก็ใต้พื้นดินใต้พื้นน้ำนะครับเหนือพื้นดินเหนือพื้นน้ำนี่เขาเรียกว่าเขต อากาศเหนือพื้นดินเหนือพื้นน้ำอันนี้ไม่จำกัดนะครับพื้นดินเนี่ยมันจัดกำจัดขอบเขตตามหลักชายแดน นะครับพื้นน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ในส่วนของเขตอากาศเนี่ยมันไม่จำกัดความสูงนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ราชอาณาจักรไทยเนี่ยเขตอากาศเนี่ยจะสูงเท่าไหร่ก็ได้สูงทะลุไปถึงไหนก็ได้ไปถึงจักรวาลไหนก็ได้ว่างั้นนะครับเพราะว่ามันไม่จำกัด แต่เขตน่านน้ำทางทะเลนี่จำกัดไว้นะครับที่12 ไมล์ทะเลนับจาก นะครับนับจาก ฝั่งทะเล ฝั่งผืนดินออกไปนะครับ12 ไมล์ทะเล นะครับและแต่ละประเทศเขาก็ยังมีเขตที่เรียกว่าเขตเศรษฐกิจเฉพาะอีกนะครับ นับออกไปอีก200 ไมล์ทะเลสรุปความก็คือในทะเลเนี่ย นับไป12 ไมล์ทะเลเป็นราชอาณาจักรและก็ยังมีเขตเศรษฐกิจจำเพาะ นะครับที่ถือว่าเป็นเขตในราชอาณาจักรไทยเช่นเดียวกันก็นับออกไปอีก200 ไมล์ทะเลสำหรับในส่วนของมาตรา 4 วรรคแรกนะครับ สิ่งที่เราควรจะจดจำเป็นพิเศษในมาตรา 4 วรรคแรกเนี่ยสิ่งที่เราจะจดจำเป็นพิเศษก็คือ สถานทูตไทยที่มันอยู่ในแต่ละประเทศ อันนี้ไม่ใช่ราชอาณาจักรไทยนะครับ สถานทูตไทยที่มันอยู่ในต่างประเทศแต่ละประเทศนั้นไม่ใช่ราชอาณาจักรไทย และเช่นเดียวกันครับ สถานทูตต่างประเทศที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเรานั้นมันก็ไม่ใช่ดินแดนที่เราจะถือว่าเป็นนอกราชอาณาจักรไทยหรือต่างประเทศนะครับมันก็ยังเป็นราชอาณาจักรไทย เพราะฉะนั้นครับ เราต้องจำครับ มาตรา 4 วรรคที่ 1เนี่ยเราจะจำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกสถานทูตไทยสถานทูตไทยที่อยู่ในแต่ละประเทศอยู่แต่ละประเทศอยู่ต่างประเทศนั้น ก็ถือว่าเป็นนอกราชอาณาจักรไทยถูกไหมครับ เช่นเดียวกันครับสถานทูตต่างประเทศที่มันอยู่ในประเทศไทยเรานั้น ก็ถือว่าเป็น ในเขตราชอาณาจักรไทยในประเทศไทยนะครับอันนี้ต้องจำเป็นพิเศษนะครับข้อสอบมักจะหลอกจะหลอนนะครับโอ้ในประเด็นดังกล่าวเนี่ยหลอกมาง่ายๆแต่เราครับตายน้ำตื้นครับ ตายน้ำตื้นครับ เพราะเราดันไปจำไม่ได้ว่าสถานทูตไทย ที่มันตั้งอยู่ประเทศมาเลเซียตั้งอยู่ประเทศสิงคโปร์ตั้งอยู่ในพม่าตั้งอยู่ในเวียดนาม หรือแม้กระทั่งในอเมริกาในประเทศอังกฤษฝรั่งเศสเหล่านี้แอฟริกาเนี่ย พอมีการกระทำความผิดทางอาญาเกิดขึ้นเนี่ย ดันเราไปตอบว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย เพราะมีบางคนเชื่อว่า สถานทูตไทยที่อยู่ในแต่ละประเทศนั้นนะครับ เป็นเสมือน เขตราชอาณาจักรของประเทศไทยเราอันนี้ผิดนะครับในความหมายของ คำว่าราชอาณาจักรไทย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 4 วรรคแรก นะครับผิดนะครับ ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มผิดนะครับแสดงว่าที่คุณเข้าใจอยู่นั่นผิด ที่ถูกคือสถานทูตของประเทศไทยที่อยู่ในแต่ละประเทศนั้นไม่ใช่ราชอาณาจักรไทย ประการที่หนึ่งประการที่สองสถานทูตต่างประเทศก็เช่นเดียวกันที่อยู่ในประเทศไทยเรานั้น มันก็ไม่ใช่เขตที่ถือว่าเป็นนอกราชอาณาจักรไทยเพราะยังไงมันก็อยู่ในราชอาณาจักรไทยเพราะฉะนั้นมันคือประเทศไทยครับมาตรา 4 วรรคแรกแห่งประมวลกฎหมายอาญา เมื่อเกิดการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยนะครับ จะต้องรับโทษในประเทศไทยครับ ตามที่ประมวลกฎหมายอาญานะครับได้บัญญัติไว้ในมาตราที่ 4 การกระทำความผิด ที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยต้องรับโทษในประเทศไทยนั้นหมายความว่าการกระทำทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ทั้งหมดต้องจบในราชอาณาจักรไทยแบบนี้เขาเรียกว่าการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยครับ ในกรณีที่กฎหมาย ให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยนั้น ในความเป็นจริงแล้วครับ ในความเป็นจริงแล้วความผิดนั้นไม่ได้กระทำในราชอาณาจักรไทยเลย ความผิดไม่ได้กระทำในราชอาณาจักรไทยเลยแต่ประมวลกฎหมายอาญา เขาเขียนเขาบัญญัติว่าให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย มาตราแรกเลยครับกรณีแรกก็คือกรณีของมาตรา4วรรคที่2ครับ มาตรา4วรรคที่2บอกเราว่าอะไรบอกเราว่าการกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยไม่ว่าอยู่ณที่ใด ในโลกนี้ ไม่ว่าอยู่ณที่ใดในโลกนี้ให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยนะครับนี่คือบทบัญญัติของมาตรา4วรรคที่2จริงๆแล้วความผิดที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทย ไม่มีการกระทำความผิดในประเทศไทยครับ แต่ประมวลกฎหมายอาญาบอกว่าให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย เห็นไหมครับ เพราะประมวลกฎหมายเขียนไว้แบบนี้ คำที่เราควรจะสังเกตเป็นพิเศษก็คือคำว่าเรือไทยคำว่าอากาศยานไทยเนี่ยในความหมายจริงๆก็คือเรือไทยเรือเดินสมุทร อากาศยานไทยก็คือเครื่องบิน เรือไทยอากาศยานไทยเนี่ยจะต้องจดทะเบียนในประเทศไทยเขาจึงเรียกว่าเรือไทยหรืออากาศยานไทย ตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา4วรรคที่2ครับ ถามว่าอุ้ย เฮ้ยแล้วมาตรา4วรรคที่2เนี่ยเราควรจะจำอะไรเป็นพิเศษมาตรา4วรรคที่2เนี่ยเราควรจะจำอะไรเป็นพิเศษไหม มีครับ สิ่งที่เราควรจะจำเป็นพิเศษในมาตรา4วรรค2ก็คือ การกระทำความผิดทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น การกระทำความผิดทั้งหมดไม่ว่าจะลักทรัพย์ฉ้อโกง ยักยอกชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ การกระทำความผิดทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นบน เรือไทยบนอากาศยานไทย เท่านั้นนะครับ ในความหมายของคำว่าการกระทำความผิดเกิดขึ้นในเรือไทยอากาศยานไทยนั้น ก็หมายความว่าการกระทำความผิดทั้งหมดครบองค์ประกอบความผิดจะต้องเกิดขึ้น บนเรือไทยบนอากาศยานไทย ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ใช่ผลของการกระทำแต่การกระทำทั้งหมดจะต้องเกิดขึ้นในเรือไทยอากาศยานไทย นะครับ ถ้าเพียงแต่ส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าผลของการกระทำเนี่ย ส่วนใดส่วนหนึ่งของการกระทำหรือผลของการกระทำมาเกิดขึ้นบนเรือไทยบนอากาศยานไทยแบบนี้ ไม่ใช่ การกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยที่ประมวลกฎหมายอาญาให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทย ตามความหมายของมาตรา 4 วรรคที่ 2นะครับ เพราะมันไม่ใช่การกระทำทั้งหมดมันเพียงแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่าเพียงแค่ผลของการกระทำเท่านั้นที่มาเกิดขึ้นบนเรือไทยหรืออากาศยานไทยจำไว้นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่กรณีของมาตรา 4 วรรคที่ 2เพราะฉะนั้นเราบอกว่าจะต้อง รับโทษ ตามมาตรา 4 วรรคที่ 2เนี่ย ผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับมันไม่เข้าหลักเกณฑ์ของมาตรา 4 วรรคที่ 2เพราะว่าเพียงแค่ผลของการกระทำมันเกิดขึ้นในเรือไทยหรืออากาศยานไทยเท่านั้น ไม่ใช่การกระทำทั้งหมดนะครับ ทีนี้ครับกรณีที่ 2ที่กฎหมายอาญา ของไทยเรานั้นให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยครับ ก็คือตามที่บัญญัติไว้ในมาตราที่ 5มาตราที่ 5ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ย บอกว่า ความผิดใด ที่การกระทำแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรไทยก็ดีผลของการกระทำ เกิดในราชอาณาจักรไทยก็ดี โดยผู้กระทำประสงค์ให้ผลนั้นเกิดในราชอาณาจักรหรือ โดยลักษณะแห่งการกระทำผลที่กระทำนั้นควรจะเกิดในราชอาณาจักรไทยหรือย่อมเล็งเห็นได้ ว่าผลนั้นจะเกิดในราชอาณาจักรไทยเหล่านี้นะครับ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 5 วรรคแรกบอกว่าให้ถือว่า นะครับความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรไทย ให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจักรไทยครับ ง่ายๆครับลองดูตัวอย่าง อย่างเช่นครับ นายเอเนี่ยเป็นคนไทยอยู่ฝั่งประเทศไทย นายเอยกปืนขึ้นจ้องเล็งครับยกปืนขึ้นจ้องเล็งปืนยาวไม่ได้ครับเอาปืนสั้นดีกว่าครับปืนยาวพื้นที่มันแคบ ยกปืนขึ้นจ้องเล็งนะครับ เล็งไปที่ นายบี นายบีอยู่ไหนครับนายบียืนอยู่ฝั่งประเทศมาเลเซีย อย่างเนี้ย นายเอเป็นคนไทยยืนอยู่ฝั่งประเทศไทย ยกปืนขึ้นจ้องเล็งเพื่อจะยิงไปที่นายบีซึ่งยืนอยู่ฝั่งประเทศมาเลเซียครับ อย่างนี้ครับ แต่ไม่ทันที่นายเอจะยิงนะครับอาจจะช้าเนื่องจากว่าตาวอกแวกหรือว่าใจไม่กล้า นะครับหรือ มือสั่นอะไรก็แล้วแต่ ตำรวจของประเทศไทยตามจับกุมนายเอได้ก่อนที่นายเอจะ ลั่นกระสุนยิงนายบีซึ่งยืนอยู่ฝั่งประเทศมาเลเซีย แบบนี้ครับ แบบนี้นะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยนายเอมีความผิดแล้วนะครับฐานพยายามฆ่า แต่ถามว่าการกระทำของนายเอเนี่ย มันเข้าหลักเกณฑ์ของมาตราไหนระหว่างมาตรา4วรรค1วรรค2หรือมาตรา5ถ้าเราดูมาตรา4วรรค2นี่ตัดออกไปก่อนเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในเรือไทยอากาศยานไทยที่อยู่นอกราชอาณาจักรไทยตัดออกไปไม่ใช่มาตรา4วรรค2แน่นอน นะครับอ้าวแล้วเป็นมาตรา4วรรคแรกไหม การกระทำความผิดของนายเอเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยไหมหรือมาตรา5วรรคแรก การกระทำส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดในราชอาณาจักรไทย อีกส่วนหนึ่งเกิดต่างประเทศหรือผลของการกระทำเกิดในราชอาณาจักรไทยอะไรเหล่านี้ นะครับเราจะเห็นว่าข้อหาที่นายเอรับผิดตอนนี้คือข้อหาพยายามฆ่านายบี ข้อหาพยายามฆ่าก็คือนายเอยกปืนขึ้นจ้องเล็ง นายเอยืนอยู่ไหนยืนอยู่ฝั่งประเทศไทย ยกปืนขึ้นจ้องเล็งยังไม่ยิงยังไม่มีผลของการกระทำยังไม่มีการกระทำส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดขึ้น นอกราชอาณาจักรไทยหรือว่าเกิดขึ้นในฝั่งของประเทศมาเลเซีย เพราะฉะนั้นครับ การกระทำทั้งหมดทั้งมวลของนายเอนั้นที่เป็นความผิดฐานพยายามฆ่านั้นมันเกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยเกิดขึ้นในประเทศไทย นายเอต้องรับผิด ตามความในมาตรา4เพราะเป็นการกระทำความผิดในราชอาณาจักรไทยต้องรับโทษตามกฎหมายไทยข้อหาพยายามฆ่านะครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเราทำให้พลิกหัวพลิกหางตีหัวลังกากลับไปกลับมานะครับ ตีหัวลังกาบ้างทีนี้เราบอกว่าเอ้ย ให้นายบีบ้างให้นายบีใช้อาวุธปืนยิงนายเอบ้าง นายบียืนอยู่ฝั่งประเทศมาเลเซียยกปืนขึ้นจ้องเล็งเพื่อจะยิงนายเอซึ่งยืนอยู่ฝั่งประเทศไทย ในกรณีดังกล่าวเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้ายังไม่ยิง นายบีนั้นมีความผิดฐานพยายามฆ่าแล้วนะครับ แต่ว่าการกระทำของนายบีนั้น อยู่ นอกราชอาณาจักรไทยกระทำนอกราชอาณาจักรไทยในกรณีเนี่ยกลับไปให้นายบีเป็นคนยิงนายเอบ้าง แบบนี้เราจะเห็นว่านะครับเราจะเห็นว่า ศาลไทยจะลงโทษ นายบีได้หรือไม่
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาสิ้นก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปริ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือธาตุทองซาวของแท้เพราะกูนั่งมองดาวถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาวแต่กูจำ